มา มาเบิ่งบ้านโมเดิร์นน็อกดาวน์ โอ้ หลังบักใหญ่เลย งบเท่าใดบุบ่รู้ โอ้ น่าอยู่ของเลาอยู่นี่ โมเดิร์นน็อกดาวน์ครับ โอ้ งามอยู่ งบเท่าใดบุหาเจ้าของเพิ่นบ่พ้อ มาพ้อเลยมาขอถ่ายคลิปเพิ่นหน่อย เพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ใหม่ครับเบิ่ง ฐานก็เป็นปอก ใส่ปูนใส่หินนะครับ โอ้โฮ ดีดีดี แต่ข้างหลังย้านผอสระอือผา เป็นโมเดิร์นครับ โอ้ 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 โทรศัพท์หลุดแล้วเนาะ โอ้ ว่ะ เฮ็ดได้ดีอยู่ โมเดิร์นน็อกดาวน์ครับ ไฟปิดเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ว่าสิสอบถามเพิ่น เพิ่นเฮ็ดงบเท่าใด มีบันไดทางขึ้น โอ้ ดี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  หลังใหญ่เดะครับนี่ เบิ่งในคลิปมันหลังน้อยอยู่ แต่ว่ามันหลังใหญ่เดะครับ ข้างในก็ปูสาด ปูสาดเปิดพัดลม โอ๊ย นอนได้เลย สบายเลยโมเดิร์น ข้างในเพิ่นติดแอร์แล้วครับ อาจจะเป็นสองคูณสามมั้ง เอ๊ย สามคูณสี่ ห้องนอนน่ะ สามเมตร กว้าง ยาวสี่ กว้างสาม คิดว่านะ ตามสายตาระยะ แต่หลังคา โอ้ สุดยอดเลย สันไทยแบบเหล็กล้วนล้วนครับ เป็นโมเดิร์นที่ ผมเบิ่งแล้วมันเป็น <coughs> จะเป็น <coughs> เอาไปตั้งไว้จักสามหลังเปิดรีสอร์ทเลย ต้องเฮ็ดห้องน้ำแยกออกมาครับนะ เออ เข้าท่าของเพิ่นอยู่ ถือว่าใช้ไร่ อื้อ งามของเพิ่นอยู่ครับ มันเป็นโมเดิร์นที่ว่า ใช้ได้ของเพิ่นอยู่ครับ มีเงินมีทองอยู่ดีมีแรง เอาไว้จักสามหลังอยู่ สวนหลังบ้านเฮ็ดรีสอร์ทเลย โอ้ งามของเลาอยู่เดะครับ
นี่โมดินกับ
<coughs> ถือว่า งามใช้ได้ของเพิ่นอยู่ครับผม งามเด้เนาะโอ้โหบางทีละบาดมื้อนี้เพิ่นเพิ่งเฮ็ดแล้วครับบ่โดนนี่แล้วหว่างเมื่อวานมื้อก่อนนี่เพิ่นว่า สอบถามลูกน้องเพิ่นดอกแต่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่งบเท่าใด เพราะช่วงนี้ เหล็ก เหล็ก สันไทยพวกสินค้าอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างมันราคามัน ถูกลงนะช่วงนี้ แต่ก็ราคาสร้างมันก็ สิแพงแหน่นิดนิดหน่อยเนาะค่าสร้างเนาะ ถือว่างามของเพิ่นอยู่เดะครับ อยากได้จักไว้จักหลังอยู่ มีจั่งซี้ถือว่าสุดยอดเลย ให้สายแนนเพิ่นจ้องหนาว ให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศ บ้าน น็อกดาวน์โมเดิร์น แต่ว่าหลังใหญ่นี่เพิ่นมาเฮ็ดเอาครับบ่ได้ยกมานั่งมาตั้งเด้อว่าหลังใหญ่ปานนี้เพิ่นเอารถขนมาอยู่บ่บ่แม่นนะ บ่รู้คือกันครับเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ใช้ได้ เพิ่นว่างบหลายปานใด
แสนกว่า
โอ้คือถูกแท้วะ
แต่คิดว่าแสนกว่าเพราะว่าเป็นไม้อัด
นี่ อันนี้ว่าแต่ถามเพิ่น ตัดสินใจเองปัดปอดล่ะเอารถออกมา ถ้าปากทาง ไอ้ถามเพิ่นว่าถามว่า เพิ่นว่าจักบาท แต่คิดว่าแสนกว่า บ่ได้ถามดอกเพิ่นคิดเอาเอง <laughs> ไป บรรยากาศ เย็นสิตกบ่น้อฝน ขอเสียงคนโสดแหน่ เอาคือบ่รถออกมาจากเทื่อเนาะบัด สายแน่นเพิ่นเจ้าเหงา ต้องเนา กันเด้อ อะไรวิ่งทำไม ดูนี่ดูนี่ดูนี่
พ่อหนูนึกว่าพ่อถ่ายหนูตอนวิ่งมาแม่
ไม่ได้ถ่าย
ดัง ที่ใส่น้ำ
ไป
โอ้ยร้อน
โอ้ย
ระวังรถเด้อรถโรงพยาบาลมาพุ่น
เข้าไปก่อน
โอ้ กล้องคือบ่ชัดว่ะ อย่าส่องนะงูเห่าเป่าตาเด้ โอ้ยระวังรถซ้ายซ้ายรถซ้าย นี่บักโชคมาออกอยู่นี่มั้ง